วดตามตัวตาม <coughs> แขนตามขาไปหมดเลยจ้ะ
จ้ะ
พอกินลงไปมันก็มีแรงมันก็เบา
คุณแม่ทานไปกี่ซองคะถึง
ที่แรกนะ
รู้ จ้ะ
ซองเดียว
ซองเดียวเลยนะคะ
จ้า ทานไปซองเดียวเลย
อ๋อ
ก็ทานลงไปรู้สึกว่ามันเบามีแรงลุกขึ้นง่าย เอ๊ะ มันแม่นบ่
ค่ะ
มันแม่นยาหรือแม่นอิหยัง มันคือสิดีแรงแท้ว่าซั้นดอก
อ๋อ <laughs>
<laughs> พอทานลงไปมันก็เบาตัวลุกขึ้นคล่อง
ตอนนี้ทานไปทั้งหมดกี่ซองแล้วคะ
ทานไปกล่องสุดท้ายนี่มันก็หมดแล้วห้าซอง ซองสุดท้าย
อ๋อทานทั้งหมดสามกล่องเนาะ
สามกล่อง
จ้ะดีบูนผงสามกล่องนะคะวันละหนึ่งซองเนาะ
จ้า ทานไปตอนเช้าว่ามันลุกง่ายแล้ว
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ย่างง่ายสะดวกแล้ว
อ๋อค่ะ
มันบ่มีบ่อนเจ็บเนาะ ประทับใจก็คือว่ามันกินลงไปแล้วมันรู้สึกว่ามันดีแหละ ก็เลยติดใจ
<laughs> ค่ะเดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่ต้อยนะคะชงทานให้ดูเลยว่าคุณแม่ทานจริงๆเนาะ
ทานจริงๆแล้ว
อา
ไผสิตั๋ว ก็เห็นว่ามันคือน้อยแท้ว่าซั้นดอกยา
<laughs> แต่มันเข้มข้นใช่ไหมคะคุณแม่
จ้ะ
อ๋อเห็นผลตั้งแต่ซองแรกสุดยอดจริงๆ
เห็นผลแต่ซองแรกเลย กินลงไปซองแรกรู้ว่ารู้เลย
อืม
ว่าเจ้าของลุกง่ายนะ
อ๋อค่ะ
นั่งจั่งซี้ลุกขึ้นมันลุกง่าย มันบ่ขัด มันบ่มีบ่อนขัดบ่อนเจ็บน่ะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเจ้าของนี่ มะ ยานี่คือสิดีแรงแท้ มันแม่นยาหรือว่าแม่นอิหยังน้อว่าซั้นดอก เพิ่นสิมาตั๋วขายอิหยังให้อีกน้อนี่ว่าสิ
<laughs>
ว่าอิหยังก็สิกินเบิ่งล่ะ ว่าอ่านเบิ่งมันเป็นอาหารเสริมว่าซั้นดอก
ค่ะ
ขอให้แต่มันหาย ให้แต่มันหายเจ็บว่าซั้นดอก กินเลยบ่
ทานเลยค่ะคุณแม่ก็ทานแบบนี้เนาะปกติเห็นไหมคะว่าคุณแม่ต้อยเนาะทานจริงๆนะคะเป็นลูกค้าที่ทานดีบูนตัวจริงเสียงจริงเนาะทานแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะ
ป้าปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดตามข้อปวดทุกข้อข้อไหล่ข้อศอก
ค่ะ
ข้อนิ้วขานี่จะบวมทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
กินตอนแรกกล่องหนึ่งก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกหายปวดแล้วก็ข้อปวดตามข้อนิ้วมันจะลดลง
อ๋อที่บวมบวมอะนะคะ
ที่บวมๆจะลดลงก็เลยซื้อมาทานดูอีก
ค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้หยุดทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อเพราะว่าดีขึ้นอ๋อเดินได้ปกตินะคะ
เดินได้ปกติทำงานได้ปกติ
จ้ะ
แต่ก่อนต้องต้องอุ้มต้องอุ้มเข้าห้องน้ำประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยที่ทำให้ป้าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาหารเสริมตัวนี้
อ๋อแล้ว แล้วเห็นบอกว่าได้เอาดีบูนนี้ให้คุณยาย
ให้คุณยายคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดปี
ค่ะ เก้าสิบเอ็ดปี
คือเป็นคุณแม่
ค่ะ
คือแกอายุเยอะแล้วแกพยุงตัวไม่ได้เนาะ
อ๋อค่ะ
ต้องต้องอุ้มเข้าห้องน้ำ ต้องอกพยุงให้ลุกขึ้น
อืม
พอดีพอให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยายเดินได้
อ๋อเดินได้เลย ค่ะ
เดินได้แต่แกก็ค่อมนะค่อมนะปกติอยู่แล้ว
จ้ะ
แกเดินได้
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาพบคุณยายนะคะ ที่คุณป้าเดือนบอกว่าเดินไม่ได้นะคะ พอได้ทานดีบูนตัวนี้ไปก็สามารถเดินได้นะคะ
เดินไม่ได้กินยานี่แหละ
ค่ะ
ลุกได้
จ้ะ
แกแกจะพยุงตัว ไม่ได้ต้องให้ลูกให้หลาน เป็นคนยกยกแก พอแกกินตัวนี้แกลุกเองได้
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่
อายุมาห้า
อายุเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดปีจ้ะแล้ว
จ้ะ
ทานดีบูนไป เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไง ก็ปวดเอวปวด หัว ก็ลุกไม่ได้ เออก็กินยานี้แหละลุกได้เดินได้แหละ
อืม
ลุกได้ตัวเองเข้าห้องน้ำตัวเองได้
ดีใจไหมคะ ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ ดีนั่นแหละ เออดีดีใจจริงๆเลยลูก
ดีใจทานไปกี่กล่องคะคุณป้าถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ก็ประมาณอย่างละหนึ่งกล่อง
อย่างละหนึ่งกล่องอืม
จ้ะอาการก็ดีขึ้นกระดิกนิ้วได้อย่างละหนึ่งกล่อง
อาการก็เริ่มดีขึ้นคือหายชา
เริ่มดีขึ้น จะหายชา
ค่ะ หายชาแล้วก็สามารถเดินได้ปกติ
เดินได้ปกติแล้วก็นั่งทำงานทำการได้
ค่ะเห็นบอกว่าขาตอนนั้นขาลีบด้วยใช่ไหมคะ
ขาลีบ ลีบข้างหนึ่งประทับใจที่ได้รับประทานแล้ว อาการปวดแล้วก็ชาดีขึ้น
ค่ะ
นอนก็หลับสบาย
อ๋อหลับสบายทำงานได้ตามปกติเนาะ
จ้ะ ทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
จากที่เคยคิดว่าตัวเอง จะพึ่งแต่คนอื่นเขาอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งแล้วเข้าห้องน้ำอะไรก็ช่วยตัวเองได้ตลอด
อือฮึ อ๋อ
ค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้น ปวดในเส้นนี่เป็นเส้นเนี่ย ปวดเข่า
อ๋อค่ะ
เดิน ตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เคยไปหาหมอหมอหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า กินยามาแต่ก็ยังไม่ ไม่หาย แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ
ก็ดี
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อหลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยคะคุณป้าก็ทานจริงนะคะตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ค่ะค่ะมาทาน ทานค่ะ สองกล่องค่ะ เหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เดินได้ตัวตรง แล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกที ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้ใส่
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดเออมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่ เดินเนี้ยแป๊บ แป๊บเลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะแต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
ค่ะ สอง สองกล่องค่ะ
อ๋อสองกล่องนะคะ
กล่องค่ะ
ค่ะสองกล่องก็ตอนนี้ประทับใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดีเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะลูกค้าค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมนะคะ ก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะ
อ๋อค่ะ
เวลาเดินแล้วมันแบบว่า จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้ให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันมันตึงไง
อืมค่ะ
แล้วก็พอทีนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้สิป้าเขาว่าเขาว่าป้าอีกคนก็กินดีแล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกเขาไม่ให้กินก่อนอ่ะ
อืม ค่ะ จ้ะ อือฮึ
ให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็เออก็ดีดีก็
ค่ะแล้วแล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่หกสิบห้าเรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันมันทนได้ไง
อ๋อทนได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
นะปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดูอ่ะกิน
อือฮึอือฮึ ค่ะแล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
ป้าป้ากินสองกล่องนะ
อืมเห็นไหมคะสองกล่องนะคะเห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
กินไปสองกล่องค่ะ ก็ ค่ะ
หายปวดแล้ว
พอค่ะค่ะ
อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักร้อยคะแนนตอนนี้ให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ค่ะค่ะ ก็ตอนกำลังกินก็ให้ทั้งร้อยเลย
โอ้ให้ทั้งร้อยเลยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ให้ทั้งร้อย
ปวดมากเวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวดเวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวดคือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหากแขนหักสองข้างเลยนะคะแต่ข้างนี้แค่ร้าวข้างนี้คือหักเลยค่ะกระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลยเขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะก็เข้าเฝือกแล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บคือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้นซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กินก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดเราต้องนั่งทำงานมากเรานั่งนานไม่ได้ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลยตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะมีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผงเราก็เลยเอ้ยมันดีจริงหรอเราก็เลยลองใช้สองซองแรกพอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวเราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายามเขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นกินหมดไปหกกล่องกินวันละซองนะคะซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้วปวดกระดูกปวดหลังปวดสะโพกมันดีขึ้นเราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆกินจนหมดหกกล่องอาการปวดหายหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะค่ะดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะใช้เองจริงๆเห็นผลจริงๆอาการปวดของเราหายเราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆเราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆเพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเองสามารถตัดหญ้าได้ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะมันยอดจริงๆนะคะดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณสองปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะเดินเขย่งเขย่งเขย่งไปดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะดิฉันทานแค่สามซองขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก
เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก เจ็ดแปด โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ
คลิปเมื่อสักครู่นะคะเป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนั่นเองค่ะ ดีบูนะคะจะแบ่งเป็นดีบูนผงกับดีบูนเม็ดค่ะ ซึ่งออยนะคะขายมาแล้วมากกว่า แปด ปีค่ะ ได้รับอย.อย่างถูกต้อง เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากธรรมชาตินะคะ ไม่มียาหรือสเตียรอยด์ค่ะ โดยที่ตัวเห็นผลเร็วนะคะ จะเป็นตัวดีบูนผงค่ะ ดีบูนผงนะคะ จะมีสารสกัดทั้งหมด เจ็ด ชนิดค่ะ ได้แก่คอลลาเจนเปปไทด์จากปลา แคลเซียม amino acid chelate ผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม เบต้ากลูแคนจากยีสต์ กรดแอสคอร์บิก สารสกัดจากเปลือกสน และวิตามิน ดี สาม ค่ะ เห็นไหมคะว่าสารสกัดเข้มข้นถึง เจ็ด ชนิด ฉะนั้นเราทานน้อยเห็นผลไวค่ะ ถ้าตัวคุณเอง คุณพ่อ คุณแม่ หรือญาติ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรักนะคะ มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ หรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท โทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก ห้า ด้านล่างนี้เลยเลยนะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เลยค่ะ